ลองดูคุณไอ้นั่นให้ด้วยนะ
ครับ
แนวตั้งแนวนอน
แนวนอน
แนวนอนแล้วใช่ไหม โอเค
หนึ่ง สอง สาม
ห้า
สี่
เจ็ด
แปด
เก้า
11
13
นับกระโดดเป็นการทำฮวงจุ้ยแบบเขย่งก้าวกระโดด
อ่า
ผิดวิธี
เออได้ยินเสียงที่เราชัดมากนะ
ชัดเจน ชัดเจน แล้วก็หายไป
อ่า
แล้วก็หายไป
อ่ะพบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดี
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสนาน คุณสนาน
อืม
อ๋อ
คุณคนนั้นไงคุณคนนั้น
ผมไม่โบกมือ
มีโบกไม้โบกมือ เรื่องเล่าวันนี้นะ เรื่องเล่าวันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนเรื่องอะไร
ครับ มีเยอะด้วยนะ
มีเยอะมีเยอะ
มีเยอะมีเยอะ
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเราดังมากเรื่องกีฬา
ครับ
ชนิดหนึ่งอะ
ครับ
ที่เขาเรียกบอลเทค บอลเทค
เทคบอล
เอ็กบอล
กลับด้านกันนะ
เออ
เทคบอลอ๋อเหรอ
เป็นยังไงวะพี่
เออ
มันผสมกันระหว่างตะกร้อปิงปอง
ตะกร้อผสม ตะกร้อ
วอลเลย์บอล
เออ
ก็คือมันจะเหมือนมีโต๊ะตรงกลางแล้วก็โค้งๆห้น่อยมีกั้นนึกถึง
มีโต๊ะ โค ง
อ๋อไอ้นั่นใช่ไหมที่
ปิงปองก่อน
เทคบอล
คนไทยพอไทยไปแข่งปุ๊บชนะ
เออ
แชมป์เลย
ชนะดิ
แชมป์โลก
เพราะว่าคนอื่นเขาดอกแบบ
เออ
เขาตี
โด่งๆอ่ะ
เออ
ลังกาไม่ได้
เออประเทศไทย
ไม้เด็ดของไทยเนี่ยคือพอมาเสร็จแล้วฟาดแบบตีลังกา
ต่อให้สูงเป็น
ก็คือตะกร้อ
สูงมากก็รับไม่ได้อ่ะ
ลองนึกถึงตะกร้อ
ใช่
แล้วคู่
อ๋อนั่นเขาเรียกบอลเทคเหรอเทคบอลเหรอ
เท
เทค
เทค
คบอล
บอล
บอล
อ๋อผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยเห็นบ่อยแล้วนึกว่าไม่รู้กีฬาอะไร
เออ
โรนัลดินโญ่พี่
อ่า
นั่นแหละแล้วคือคู่แข่งอ่ะ เป็นแบบบราซิลอย่างเงี้ย
เออ
เป็น ชา
เข้า
วยุโรปอ่ะ
ทางไทยเลย
มันก็ชนะดิ
อเมริกาใต้อเมริกาใต้ไม่ใช่ยุโรปบราซิลอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
นั่นอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งตะวันตกแล้วกัน
เขาว่าแชมป์เจอไทยเข้าไปตกแชมป์โลกเลย
ไม่เรายังเคยคิดอยู่ว่าแล้วคนในเอเชียที่เขาก็เล่นตะกร้อพวกมาเล
อะไร
เออไม่ไปด้วยใช่ไหม
พม่ามาเลยก็เก่ง
ไม่แล้วเขาอยู่ไหนทำไมเขาไม่แข่ง
เขายังไม่เริ่ม
เขาไม่เข้ามาแข่ง
ก็ไม่ยังไม่ฮิต
เราเริ่มก่อน
ยังไม่ทันยัง
ยัง
เราเริ่ม
ไม่ทัน
ไม่ฮิต
ตกลงอันนี้ใครเป็นคนเริ่ม
ก่อน
อันนี้เขาเริ่มเลย
บราซิล
บราซิลเริ่มคิด
เออแต่ว่า
พี่เหยินเนี่ยพี่เหยิน
รู้ไง
แต่ว่าล่าสุดเนี่ย
เขาไม่ให้ไทยแข่งแล้ว
บราซิลเนี่ยเขาจะไม่ให้ไทยแข่งแล้ว
ได้
เออ
คือเท่าที่ผมรู้เนี่ยเขาจะเปลี่ยน
เขาบอกว่ามึงเล่นกายกรรมนี่หว่าอะไรอย่างงี้เท้าต้องติดพื้นตลอดเวลา
เขาจะเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนกฎเออเขาเปลี่ยนกฎเขาบอกไม่ให้
เป็นกติกา
ตีลังกาเตะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกโอ้เตะอย่างเงี้ยตายดิเออ
ไอ้แค่ดอกแค่โมงแค่อะไรเงี้ย
อย่างนี้ก็ชนะไปเลยเหอะ10
เออ
ปีอะอย่างนั้นอ่ะกว่าเขาจะตีได้อ่ะ
วรยุทธ์เส้าหลิน
ก็คือไปดูไปตามดูตอนที่แบบว่าคือชนะเนี่ยไม่ได้ชนะแบบ1-1
ได้คะ
2 2-1 อะไร
ไม่สูสีเลย
คือแบบขาด <laughs> คือขาดแบบเดาะมาปุ๊บแต่ว่ายังไม่ได้รู้เรื่องของวิธีการที่จะตัดสินเช่นเราต้องเสิร์ฟสองที
เออ นับ นับคะแนนอะไรอย่างงี้ไหม
วิธีการนับเราต้องเสิร์ฟสองทีมันเหมือนแบบนับ12แต้มใครได้12แต้มก่อนคนที่เสิร์ฟสามารถเสิร์ฟได้สองที
ครับ อ่า
แล้วก็สามารถให้ลงคู่ต่อสู้แดนคู่ต่อสู้ แล้วคู่ต่อสู้รับไม่ได้
อ่า
อืม
แล้วเสิร์ฟอีกทีนึงแล้วนับอะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้แต่ว่าแบบของไทยนี่คือไปยันเอะอะ12
อ่า ผมก็เคยเห็นตอนแรกเลยนะเห็นในรายการนี่แหละผมว่าโอ้โหถ้าเกิดไทยมาแข่งนะขาด ผมตอนนั้นผมเขาส่งเป็นคลิปอะคลิปคือแชมป์โลกนี่แชมป์โลกเล่นกันเหรอวะอะไรอะไรผมคิดนะถ้าเจอประเทศไทยหน่อยตายแชมป์โลกตาย
คุณ สมมุติว่าอ่ะอย่างนี้เป็นโต๊ะแข่งเนี่ย
เออ
ชาวคู่แข่งเขายืนกันอยู่อย่างนี้
อืม ใช่
ของไทยยืนอยู่นู้นกับยืนตรงนี้เตรียมมาฟาด
เออ
แทบจะมายืนอยู่บนแดนเขาเลยนะแต่
ใช่
เหมือนเล่นเหมือน
ว่าฟาดจากตรงนี้มา
เล่นตะกร้อ
ดีนะรองเท้าไม่ปลิวใส่หน้าเขา
อยู่หน้าเน็ต อยู่หน้าเน็ตเลย
แล้วชาวต่างชาติเขาฟาดเขาไม่ฟาดกันเลยนะ
เออ
ก็ไม่ฟาดเขาแค่ดอกดอกโมง
คืออย่างน้อยๆอ้าขาได้แค่นี้
เออ
แต่เขาไม่ได้ตีแบบ
ตีลังกาตี
ลงไปอย่างนี้
เออ
เออ
คือดิฉันตื่นเต้นไม่ใช่อะไรหรอก ไม่แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเขาอะไม่รู้จะให้ไทยอะไปแข่งหรือไม่แข่งแต่เขาขอเชิญ ไทยอะไปสอน
อ่า
อ่า
สอน
ไปเป็นอาจารย์สอนไอ
พวกเตี้ย
สอนตีลังกา
เออ
สอนตีลังกาตบสอนตีลังกาตบเนี่ยให้เขา
เออ
เออก็ถือว่าอ่ะก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ไทยเนี่ย
เผยแพร่เหรอ
มันไม่ได้คือเราไม่เคยได้เป็นโค้ชชาวต่างชาติอะไรขนาดนี้อ่ะอย่างมวยไทย
เออ
มวยไทยก็ไปเป็นก็สามารถทำได้แต่ว่าก็ไม่ถึงกับมวยไทยแท้
ใช่ อืม
มวยไทยแท้เนี่ยตีเข่าฟันศอกอะไรกันอย่างนั้น อย่างต่างชาติอ่ะ ท่าไม้ตาย ของมวยไทยเช่นอะไร จระเข้ฟาดหาง
ครับ
อืม
อนุมานขย่มตอ
เป็นยังไง
ขึ้นเข่าไงแล้วก็ฟาดเข้าไป
อันนั้นเรียกอย่างนั้นใช่ป่ะ
อ่าอนุมานขย่มตอ
อ๋อ
งงเลยงงเลย มันเป็นชื่อศัพท์มวยไทยเขา
เออ อ่า
เออ
คุณจะทำนั่ง
งงงงอีกผมจำได้ท่าเดียวเลยแหละหนุมานเท่ดีชื่อมัน
ไม่ว่าชื่อมันงามกว่านี้
หนุมานขย่มต่อได้ได้
อะไรนั่งแท่นสักอย่างนึงอะ ไม่ใช่ขย่มตอ หนุมานนั่งแท่นชัวร์ชัวร์จริงไม่ใช่ขย่มตอ เออ
เออ นี่สติยังมี ใช่ไหม
ใช่ไหมเล่า
ผมพูดถูกป่ะพี่นัทถูกป่ะวะ
ถูกไหมอะลุง
เออช่างมันเถอะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ลุงอะ เออ
ไอ้ทาน
ไม่ที่ตาโตมาเล่าให้ฟังก็เลยกำลังจะบอกว่าเออ ก็
มีม้ากระทืบโลงไหม ไอ้นั่นไม่ใช่ท่านี่นั่นยาดอง
มันเล่า อย่าเดา
เออนั่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ออกแดงๆนิดนึง
โอ้โห
พูดแล้วน้ำลายไหล
<laughs> ออกแดงๆนิดนึง ไม่ทีนี้แต่แค่ตาโตกำลังมาคิดถึง
เออ
มาคิดถึงว่าเห็นไหม เราอย่าคิดว่ากีฬาที่มันมีอยู่แล้ว
ครับ
มาเป็นสากลที่เล่นกันโอลิมปิกกันมา นานและจะอยู่แบบ อ่ะบอลวอลเล่ว่ายน้ำยิมนาสติกอะไรกันอยู่แค่นี้ เขายังมีการพัฒนา ในเรื่องของกีฬาไปอีกเรื่อยๆแต่ว่าจะเป็นรูปแบบอะไรนั้นอย่างน้อยๆตอนนี้ก็ได้เห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยมันก็มาแล้ว
อืม ครับ
สิ่งที่จะเอามาพูดวันนี้ก็คือว่าการทำฮวงจุ้ยเหมือนกัน ที่คิดว่าเฮ้ย ทำฮวงจุ้ยแล้วเราจะได้ผลลัพธ์เดิมๆกิจการ
ครับ
แบบเดิมๆเงินเข้ามาแบบเดิมๆเราจะสังเกตว่าลูกศิษย์หลายคนเดิมทำอาชีพอะไรพอทำฮวงจุ้ยเราก็มีโอกาส
อืม อืม
อื่น
ใช่
เข้ามาบางคนพลิกผันอาชีพ
บางคนงงนะที่อาจารย์บอกเออทำฮวงจุ้ยก่อน
เออเออเออใช่ใช่
เดี๋ยวมันจะมี
โอกาสใหม่
ช่องทางเข้ามาเขาก็งงตอนแรกเขาก็งง
ใช่ คือเหมือนบางคนพลิกผันอาชีพอย่างที่เราเคยเจอลูกศิษย์นะลุงที่บอกว่าโหตอนนี้แย่มากเลยอะอาชีพที่เป็นอยู่ตรงเนี้ย
อืม ใช่ใช่
แล้วอาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นเขาเรียก แรงบางอย่างที่กำลังจะทำให้คุณคิดใหม่ทำใหม่
อืม
ใช่ไหม เรียกอะไรเรียกว่าเหมือนกับแบบวิกฤต
ๆวิกฤต
ที่มันจะทำให้
เกิดช่องทางใหม่ๆ
อ่าเนี่ยนี่ก็เหมือนกันเอาตัวอย่างมาให้ดู
เกิดแรงผลักดัน
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะฮวงจุ้ยอ่ะไม่มีคำว่าสิ้นสุด ทำแล้วก็จะมีใหม่ๆเรื่อยๆอาชีพเก่าๆบางทีมันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย
ครับ
มันก็ไม่มีแล้วเหมือนที่อาจารย์ชอบยกตัวอย่างอย่างเช่น อาชีพหรือการค้าขายสมัยก่อนน่ะกล้องที่ใช้ฟิล์มอ่ะลุง
อืม
ตอนนี้เขาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
พิพิธภัณฑ์
เป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ป่ะ
ใช่
เขาก็ขายไม่ได้แล้วมันไม่มีใครมานั่งใช้ฟิล์มแล้วทุกคนแค่มี
มันจะมีเฉพาะกลุ่มเล็กๆเลยแบบ
ว่าคนที่เล่นแบบวินเทจมีก็มีเล่นอยู่
เล็กมากเลย มีมากแต่ว่ามันไม่ได้แบบฟู่ฟ้า
อืม
เป็นแพร่หลายเหมือนแบบสมัยก่อน
คือต้องใจคนชอบจริงๆแบบมันจะเป็นแบบเหมือนซอกหลืบเลยกลายเป็นแบบชนกลุ่มน้อยไปเลยตอนนี้
อืม แต่ยากกว่าที่คุณจะ
ใช่
ลั่นชัตเตอร์หนึ่งชัตเตอร์เนี่ยโอ้มันต้องภาพสวยจริงๆเนาะสมัยก่อนคุณจะมาถ่ายเรี่ยราดแพร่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 อย่างนี้ไม่ได้
ใช่ใช่ ถูก พลาดแล้วพลาดเลยเออ ลบไม่ได้ด้วย
ใช่ เนี่ยถึงเลยบอกว่าวิวัฒนาการของอะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยยุค7เป็นอย่างนี้ยุค8เป็นอย่างนี้ยุค9กำลังจะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนน่ะ
อืม
ใครที่ยังไม่ทำฮวงจุ้ย เริ่มทำได้แล้วหรือใครที่ทำอยู่ลองอัปเดต
ครับ ใช่
ลอง
รับอะไรใหม่
คือทำตามให้ทันน่ะ
ๆใช่
ยุคฮวงจุ้ยยุค8กับฮวงจุ้ยยุค9เราทีมงานเจอเข้าไปเนี่ยหลายเดือนมาเนี่ยถึงก็อึ้งไปเหมือนกันเพราะว่า
ยกเซต ยกเซต
ยกเซตเลย
คือยุค8ก็ทำเหมือนเดิมแหละแต่ยุค9นี่คือ
เพิ่มเข้าไป
ยกเซตหมดเลยกระบวนการ
เพิ่มเข้ามา คือ
ตำแหน่งสำคัญสำคัญที่เราวางไว้ยุค8เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในยุค9เพื่อให้สอดรับยุค9
ใช่ ใช่
นะครับ
ถ้าดูรายการฮวงจุ้ยรับอรุณตอนเช้าอ่ะไอตัวนี้เคยตั้งอยู่ที่ไหนคุณนัท
ใช่
อืม
พอพี่นัทบอกเสร็จปุ๊บ
เปลี่ยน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 ย้าย
เปลี่ยน เนี่ยเป็นต้น มาทีนี้ถึงฮวงจุ้ยเคหสถานที่ให้นั่งมุมนี้
อืม
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
อ่า
เดี๋ยวดิ อันนี้เรียกนาฬิกา กุ๊กกู เหรอ จริงๆเขาเรียกนาฬิกาอะไร
กูเนี่ยแหละก็นั่นแหละเป็นชื่อของเขาอย่างนั้น
กุ๊กกูจริงๆด้วย มันก็พอถึงเวลา1 ชั่วโมงมันก็จะมีตัวนกออกมากุ๊กกูกุ๊กกูกุ๊กกู กี่กุ๊กแล้วแต่ชั่วโมง
12 12
ชั่วโมงละ 12เลยเหรอ
ก็ ตอบ
สมม
อ๋อ
ติ
อ๋อหนึ่งก็หนึ่งเขาบอกหนึ่งก็หนึ่ง
อ๋อ บ่ายโมงกุ๊กกู เอาบ่ายสองกุ๊กกูกุ๊กกู
สองสองกุ๊กกู
อ่า
ทำไมก็ไม่บอกสองกุ๊กกูสามกุ๊กกู
ถ้ามันพูด ได้
Thank you tea time เลยไหม
เออ
<laughs> เออ
Thank you tea time
นะ
ถ้าเกิดครบ12ชั่วโมงก็จะ
12 ครั้ง
12 ครั้ง
ออกมา12ครั้งนิดหน่อยนะทีนี้ อันเนี้ยจริงๆแล้วถามว่า ในทางฮวงจุ้ยจริงๆตาโตอยากจะเอามาเล่าให้ฟังตั้งแต่ครั้งก่อนที่เราไปเจอบ้านนู้นแล้วแต่ว่าสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังไม่ได้อยากให้ทุกคนไปหามานะ เพราะว่าสมัยเนี้ยในยุค9เนี้ยท่านอาจารย์มีเคล็ดอยู่ที่เรียกว่านาฬิกา
อืม
ท่านจะกำหนดว่าอยู่ในทิศไหน และ
วัสดุ
วัสดุ
วัสดุของนาฬิกาเป็นอะไรครับ
อะไรมากกว่า แต่ถ้าบ้านไหนอ่ะมีแล้วเหมือนอาการคล้ายๆที่เวลาไปเจอบ้านไหนแล้วเจอดาวอ่ะดาวนำทางอ่ะดาว
ดาวนำอ่า ดาวเป้าหมาย
เป้าหมายที่เป็นตัวคล้ายๆเหมือน13องศาที่บ้านภูเขาใช่ไหม
ครับ
อันนั้นถือว่ามันมีอยู่แล้วอาจารย์ก็จะตั้ง
ใช่
ให้ไปตั้งให้ถูกตำแหน่ง
ครับ
อันนี้แค่บอกนิดนึงว่ามันเป็นนาฬิกาที่สามารถเอาไปข่ม
ห้าผี
ตำแหน่ง ห้าผีอัปมงคล
อัปมงคล
อืม
ของบ้านนั้นได้เพราะบางทีถ้าคิดจะตั้ง
หรือถ้ามีอยู่
ให้ถูก
หรือถ้ามีอยู่เราก็ไม่รู้ว่ามันได้ตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยใช้ประโยชน์จากนาฬิกาเป็นประโยชน์ครับ
ใช่ อ่าฮะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังในขณะที่วันก่อนอีกบ้านหนึ่งตอนแรกที่เรานั่งอยู่เฉยๆก็ปกติดี พอถึงเวลาเที่ยง
ครับ
ลุงนัทกำลัง ออนไลน์คุยงานกับท่านอาจารย์อยู่พอเที่ยงปุ๊บ
ใช่
ลุงนัทหันมา
เออ
แล้วดูว่าทีมงานตื่นเต้นอะไรอ่ะเปิด
ฮะ
ตื่นเต้นอะไร ไม่เจอก็เจอเราเพิ่งพูดถึงนาฬิกานี้ตอนนั้นไปเจอที่อเมริกา
ครับ
เราคิดว่าจะมีเรือนนั้นเรือนเดียวที่เจอแล้วไม่เจออีกเลย
อืม
และนี่นานด้วยลุง กี่นาทีวันนั้นนับไหม1
นานนาน
นาทีไหม
ประมาณนั้นแหละ
ดูดิอะ
60 วินาที
จนกว่าเขาจะเปลี่ยนจากรอบอ่ะเป็น1
เปลี่ยนรอบ
นาฬิกา1 นาที2 นาทีไป
ดูดิเอาความหมายย้ำอีกทีลุงและอันนี้น่ากลัวมากมากกว่าไปเจอที่อเมริกา
คือนาฬิกาเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกเวลา นะฮะ
โอ้โหดูดิ
เป็นตัวบ่งบอกเวลาแล้วก็มีความสำคัญเพราะว่า ไปคือว่าไปแล้วไปเลยอ่ะไม่ย้อนกลับมา
อืม
แต่คราวนี้เวลาความสำคัญของเวลาส่วนใหญ่นี่ทุกคนจะรู้อยู่เหมือนกับว่า โดยเฉพาะคนที่สอบเนี่ยจะรู้เลยว่าเวลามีความสำคัญมาก <laughs> เพราะถ้าเกิดว่าเวลามีมากก็โอเคถ้าเวลาเหลือน้อยเนี่ยแบบกระอักกระอ่วนใจแล้วใช่ไหม
อ่า
แต่คราวนี้ปรากฏว่านาฬิกาเนี่ย รูปลักษณ์เนี่ยมันต้องมั่นคง นะฮะบ่งบอกเวลาที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งนาฬิกาก็คือแบบต้องไม่ไปตั้งในตำแหน่งที่แบบ อยู่เหนือประตู เพราะว่าถ้าเกิดอยู่เหนือประตูเมื่อไหร่เนี่ย
ให้ดูอีกที ตื่นเต้น
คนก็จะเฝ้ามองแล้วพยายามจดจ่อว่า จะถึงเวลาเลิกหรือยังเพื่อให้ได้ออกจากประตูนี้ไป
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นในออฟฟิศส่วนใหญ่คือไม่ควรให้เอานาฬิกานี้ไปตั้งเหนือประตูทางเข้าออก เพราะจะทำให้พนักงานนี่แบบมีใจคิดว่าฉันจะออกไปข้างนอกให้ได้อันนี้มันมีผลอย่างหนึ่งทางจิตวิทยา
อืม
ทางฮวงจุ้ยนี่ บอกเลยว่านาฬิกาเนี่ยไม่ควรแขวนอยู่เหนือประตูไม่ว่าจะเป็นห้องใดห้องหนึ่งเป็นห้องครัวห้องน้ำห้องนอนประตูหน้าอะไรเงี้ยห้ามเด็ดขาด นะจะมีตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจงอย่างที่เมื่อสักครู่คุณตาโตบอกแล้วว่าท่านอาจารย์จะกำหนดตำแหน่งให้สำหรับบ้านแต่ละบ้านไป นะแต่นาฬิกาที่เราเห็นในขณะนี้เนี่ยปรากฏว่าหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยซึ่งปกติต้องมีตัวเลขที่แบบอยู่ประจำทิศของเขาอ่ะนึกออกไหม
ครับ
อืม
หน้า บนล่างซ้ายขวาเนี่ยแต่ปรากฏว่าถึงเวลาครบชั่วโมงเนี่ย หน้าปัดเนี่ย มันจะหมุนแยกออกจากกัน แล้วก็หมุนวนไปวนมา
นานซะด้วย
หมุนวนไปวนมาเนี่ยเท่ากับว่าทำลายเวลาไป เวลาที่มีอยู่ก็ถูกทำลายไปเวลาในอนาคตก็จะถูกทำลายไปหมดเพราะฉะนั้นนาฬิกาประเภทแบบนี้เนี่ย
อืม
อาจจะเหมาะกับคนยุคใหม่ ที่ต้องการความแปลกใหม่ นะฮะแต่ในทางฮวงจุ้ยแล้วถือว่าเป็นการทำลายเวลาทั้งปัจจุบันและอนาคตที่กำลังจะมาถึง
อืม
อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงในการเลือกใช้นาฬิกา
ค่ะเอ๊ะแล้ววันนั้นเราบอกให้เขาแก้ไขอะไรอันนี้ไหมคะ
ไม่ได้บอกเลย ว่าเขาคุยยาวอยู่แล้วก็
อ๋อ เพราะว่าเท่าที่รู้วันนั้นเหมือนเขาจะต้อง
ย้ายคอนโดย้ายที่คอนโดย้ายบ้าน
ย้ายบ้าน เพราะว่าชัยภูมิด้านนอกหนักหนาสาหัสสากรรจ์มากกว่า
ใช่
แล้วก็โครงสร้างของบ้านก็
เอาเรื่อง
เนาะ
คืออาจารย์บอกว่ามันแก้แล้วไม่คุ้ม สู้ถ้า
อืม
ย้ายถิ่น
ย้ายตัวเองดีกว่า
ค่ะ
ย้ายตัวเองดีกว่า
อืมเนี่ยเคลลี่บอกว่าคนดีไซน์คิดได้ไงจินตนาการล้นเหลือจริงๆตาลายเวียนหัวเลย
ครับ
นะแล้วก็คุณ ณัฐธเนศพลบอกว่าน่าจะ เหมาะกับ คาสิโนมากกว่ามั้งครับนาฬิกาแบบนี้
อ่าถูกต้อง
คือทำลายชั่วโมงดีๆของคุณอุ๊ยคุณกำลังมือขึ้นอยู่
อ่า
ปั๊บ
มองไปปุ๊บ
มองไปปุ๊บ
นาฬิกานี่อยู่หลั
หมดเวลา
งคนแจกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ดีไม่ดีคนแจกนะ ทำรีโมทไว้พอเห็นไอ้นี่มือขึ้นมือขึ้นไม่ต้องรอถึงชั่วโมงสมมติมันเล่นอยู่30นาที
เออ ทำให้หมุนเลย
โอ้โหเฮ้ยมันได้เว้ย นี่เลยรีโมทยิงป๊าบ
เออ อ่า
ไม่เอาเต็งเด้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 งนี่หันไปมองเจ๊งเลย
เออ เองมงเลย
เออ
เพลงนี้เพราะดี
เอาอีกป่ะเพลงอะไรวะติงดิงติงติงติงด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 ิงเอาตามนั้นละกันมาลุงมาต่อมาวันนี้ลุงมีอะไรคะยังชอบอยู่เลยติงเด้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 งเพลงอะไรอะคุณคุ้นไหม
นั่นแหละครับ ทั้งข่าวกินกล้วยมั้งเลย ไม่ใช่
คุ้นเถอะ
<laughs>
ฮะ อ่านฮะ เห็นไหมแม่ยังรู้เลยฉันร้องถูกอะเนี่ย
เห็นไหม
วันนี้
เป็นเรื่องนาฬิกาไหม
นาฬิกาไม่เอาละ
อ๋อไม่ใช่
เพราะเป็นสิ่งทำลาย
โอเคโอเค เออ
เอาวันนี้จะมาพูดเรื่องห้องน้ำ ใครจะไปคาดคิดว่า มีกำหนดไว้ว่าในวิชาฮวงจุ้ยถือว่าห้องน้ำเป็นสถานที่ที่อยู่ภายใต้การดูแลของมังกรน้ำ
ว่า ฮะ
ตำรานี้เขียนไว้
อ่ะ
และมังกรน้ำนี้ชอบสีขาวครีมไข่มุก และตามตำนานยังได้กล่าวไว้ว่ามังกรน้ำชอบที่จะเล่นและกินอยู่ เหนือมหาสมุทร
ตกใจหมดเลยอ่ะ
นี่เกี่ยวกับห้องน้ำใช่ไหม
อยู่ในห้องน้ำแล้วบอกมังกร
ห้องน้ำ
ลุง
จริงนี่
เกี่ยวกับห้องน้ำแล้วบอกว่ามังกร
ใช่
มหาสมุทรด้วย
ชอบกินอยู่
ใช่
อะไรในห้องน้ำมันเอาฟังให้จบ
ยังไม่จบ
เออ ตกใจ
เหนือสีขาวครีมไข่มุกหมายความว่า ในฮวงจุ้ยเนี่ย อะไรที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยขึ้นกับเทพมังกรน้ำหมด และเทพมังกรน้ำเนี่ย
จ้า
เขาจะชอบสีขาวครีมไข่มุก เพราะนั้นคุณจะเห็นไหมว่าไข่มุกเนี่ยมันถึงอยู่ในทะเล
อืม
จ้า
อยู่ในมหาสมุทรมากกว่า
ค่ะค่ะ
นึกออกไหม
นึกออก
นี่แหละ จากสีขาวครีมไข่มุกหรือถึงขาวเหลืองอ่อนๆก็แล้วแต่เนี่ย ในวิชาฮวงจุ้ยจึงได้กล่าวไว้ว่าห้องน้ำห้องส้วม จึงควรทาสี
ไข่มุก
ขาวไข่มุก
ด้วยสี ขาวครีมไข่มุก
โอเค
เพื่อให้เกิดความเป็นมงคล
มังกรจะชอบมากินอะไร
และความโชคดีขึ้นแทนความเป็นอัปมงคลหมายความว่า
อ๋อ
คือฮวงจุ้ยเนี่ยทุกคนมองว่าห้องน้ำอัปมงคลหมดจะไม่ค่อยไปใส่ใจเรื่องการ
โอเค โอเค
อะไรอย่างนี้นึกออกไหม
นึกออก
คือไม่สนใจมันอัปมงคลอัปมงคลไป
ปล่อยมันไป
แต่คราวนี้วิชาฮวงจุ้ยระบุไว้ว่าเนื่องจากน้ำเนี่ย ขึ้นกับเทพมังกรน้ำ และเทพมังกรน้ำเนี่ยต้องการ
อืมอืมอืม
หรือชอบสีขาวครีมไข่มุก
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดห้องน้ำที่มันแบบมงคลเราก็สามารถทำให้เกิดความเป็นมงคลได้โดยการเลือกใช้สีขาวครีมไข่มุก
ขาวครีมไข่มุก
หรือสีขาวออกเหลืองอ่อนๆเนี่ยห้องน้ำ
อืม
คือแทนที่เป็นอัปมงคลมันก็จะเป็นมงคล
มงคล
นี่แหละ
เออ
นี่เล่นอะไรกันเนี่ยสามช่า
แต่อย่าลืมนะว่าทุกคนไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้
ไม่คิด
นั่นแหละ
เพราะว่าเอาละนึกออกแล้วท่านอาจารย์ก็มีวิชาเกี่ยวกับห้องน้ำที่จะทำให้ห้องน้ำเนี่ย
ใช่ เป็นห้องน้ำเงินทองก็มี
ถูกต้องที่เป็นห้องน้ำซับก็มีเพราะฉะนั้นตาโตนึกถึงและที่คอนโดที่ตาโตอยู่และอาจารย์เขาดูคำนวณเสร็จสับเรียบร้อยอาจารย์บอกเออ
ใช่
คอห่าน ที่ตั้งอยู่พอดีมันอยู่ตำแหน่ง
ผิด
ที่ยิ่งกดอ่ะยิ่งรวย ขี้ทั้งวันเลย
นะ
ไม่จำเป็นขนาดนั้น
โอเค
ไปกดเล่นก็ได้พี่
ก็หมายถึงอยู่ตำแหน่งที่ถูกต้อง
ไปกดเล่นเอาก็ได้ไม่ต้องไปแบบเออ
ก็อาจารย์บอกว่ายิ่งกดยิ่งรวย
ก็ใช่ไง
เออ
กูเอะอะเดินเข้าห้องน้ำกดเอะอะเดินเข้าห้องน้ำกด
เอออันนั้นก็โอเค นะ
โอเค
ไม่ใช่ปวดท้องทั้งวัน
นึกออก เพราะฉะนั้นก็คือมีวิชาน
มีวิชา
เอี้อ
แยกเป็นวิชาไป
โอเคค่ะก็ให้รู้ไว้ว่า
เอามาฝากกันว่าเราสามารถทำห้องน้ำให้เป็นมงคลได้
อืม อ่
ใช่
โดยการเลือกใช้สี
า ค่ะ
ครับ
ตามนี้มาคุณแตงวันนี้
ฮวงจุ้ยในใจ
ฮวงจุ้ยแห่ง
เต๋าหมวกดาวฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์หม่ำ
เต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยค่ะค่ะ
เออแย่งพูด
รีบไปไหน
<laughs> หิวดิหิวแล้ว
<laughs> เข้ามา
หิวแล้ว จงอย่าได้หวั่นไหวหรือย่อท้อต่อความยากลำบาก
จบเร็วไหม
หรืออุปสรรคใดๆที่เราต้องเผชิญ หากเรามีความมุ่งหวังที่จะได้พบกับความสำเร็จ
สู้ไป
สู้สู้
ทาเคชิ
สู้เขา
จริงๆเราก็ให้กำลังใจในการที่จะทำฮวงจุ้ยทุกวันอย่างบ้านวันนี้
ใช่ ครับ
ก็อยากจะชมอ่ะ
ใช่ อาจารย์ยังชมเลย
โอ้ไปดูตามดูรายการฮวงจุ้ยรับอรุณ
นะ
จริงๆ
เอาจริงๆนะเอาจริงๆนะทีมงานบอกว่าน่าจะโดนย้ายอ่ะ
น่าจะไม่ไหวตั้งแต่เลี้ยวเข้ามาแล้วค่ะ
น่าจะโดนย้ายอ่ะ แ
ตั้งแต่บอกที่จอดรถแล้วค่ะ
ต่เจ้าบ้านเขาก็บอกว่า น่าจะย้ายยาก ก็บอกตามตรงกับท่านอาจารย์นั่นแหละ อาจารย์ก็เมตตาเห็นว่า
ค่ะ
เป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็มีความตั้งใจ
อืม
ที่จะ อยากทำแซกี อาจารย์ก็เห็นถึงความตั้งใจตรงนี้ก็เลยช่วยปรับแก้ให้
อืม อืม
นะครับ
ค่ะไปติดตามแล้วกันขออนุญาตเจ้าบ้านไว้เรียบร้อยแล้วว่าสามารถที่จะเอามาเป็นวิทยาทานให้ทุกคนน่ะได้ดูได้
ครับ ครับ
ปิดท้ายนิดนึง
ไปขัว
ใช่มันต้องพูดทุกวัน แล้วก็เรื่องปีใหม่ด้วยลุง
แล้วก็ปีใหม่
อ่ะมีรูปไหมล่ะ
รูปไหมรูปเหรอ
อ่ะเอาไว้ครูก่อนเดี๋ยว
เอาไว้ครู
อะไรครัวก่อน
ปีใหม่ให้คุณแตง
ปิดท้าย
ก็นับถอยหลังแล้ว วันไหว้ครูนะครับวันที่14กุมภาและวันศุกร์ที่16กุมภาปี67นะครับ
อือฮึ
มีไหว้ครูด้วยกัน2วันนะฮะ ท่านใดที่ยังลีลีลอลอยังไม่ตัดสินใจก็ เวลาก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับก็ติดต่อเข้ามาทาง LINE ID NAT167895 ได้นะครับ
ค่ะ
รีบติดต่อเข้ามานะฮะมีอยู่2วัน นอกจากนี้นอกจากคุณมาลงทะเบียนไหว้ครูแล้วทุกท่านยังสามารถติดต่อไปดูเสื้อไหว้ครูได้ประจำปี67ได้ที่ห้องเล็ก นะฮะวันนี้ปีนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่
อืม
เรียกว่าถ้าเป็นของสะสมสำหรับทุกท่านที่ไหว้ครูมาเนี่ยก็ควรจะมีเก็บเอาไว้เป็นคอลเลกชันของท่าน
ค่ะ อือฮึ
ครับ
ก็ขอแนะนำครับ
ค่ะ
ส่วนงานปีใหม่
งานปีใหม่ก็คือส่งแสงสุดท้ายและรับแสงแรก
อือฮึ
ครับ
Happy New Year 2024 งานก็จะมีวันที่
ค่ะ
31 ธันวา
ครับ
นะครับแล้วก็รุ่งเช้าเป็น 1 มกรา
1 มกรา
ก็จะมี
คืน31เย็น 31
คือ 31 ก็จะมีงานเลี้ยงอาหารเย็น
อ่า
ธีมคาวบอย นะครับแล้วก็จะมีลุ้นรับรางวัลจับฉลากเกมต่างๆมีการแสดงดนตรีสดมีจุดพลุ
จับฉลากมีเกมให้เล่น
แล้วก็ส่งแสงสุดท้ายด้วยกัน
อืม
ครับ
ตอน
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ค่ะ
ตอนเช้าก็มีตักบาตร
ครับ อ่า
พระ9รูป
ครับ
อืม
ท่านก็เตรียมของไป
นะครับ เตรียมชุดใส่บาตรมาเองนะ
เตรียมไป
แล้วก็รับแสงแรกด้วยกันตอนเช้าแล้วก็มีการร่วมรับประทานอาหารเช้า
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็มี one day trip
ค่ะ
เปิดให้ท่านด้วย
อืม
นะครับ
ที่บ้านภูเขา
ที่บ้านภูเขา
รีบติดต่อตอนนี้เลย
ติดต่อที่เพจรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา
ฮวงจุ้ยบ้านภูเขาก็คือติดต่อล็อบบี้
นะครับ ใช่
อืม
นะครับ
เขาก็จะช่วงนี้เป็นกลางเต็นท์แล้วมั้ง
เบอร์มีเบอร์โทรด้วย เบอร์โทร
อ๋อมีเบอร์โทรให้แล้ว
เบอร์โทร 0922464826
ค่ะ
อีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
0922464826
อืม
อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 036200545
ค่ะ
036200545
อืม
ลองโทรไปสอบถามที่รีสอร์ทบ้านภูเขาดู
หรือไปที่หน้าเพจ
ใช่
รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาเขาก็จะขึ้นโพสต์นี้ไว้ให้เรียบร้อย
ใช่ใช่ แต่ได้ข่าวไว้ว่าเหลือแต่ที่กางเต็นท์
ไม่เป็นไร
เหลือที่กางเต็นท์ใช่ใช่
ก็โอเคชินกันแล้วถนัดถนัด
เพราะว่าฝนไม่น่าตกหรอกเย็นสบายอากาศดี
ไม่มีละฝนตกปีใหม่ไม่เคยเจอ
ไม่มีแล้ว ใช่ใช่
อ่า
ครับอืม
อ่า เดี๋ยวมาอ่านชื่อ FC กันนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะปิดรายการคุณเคลลี่นี่มาจากตุรกีนะคะพี่วูดจี้นี่มาจากป่าอเมซอน
เฮ้ย
พี่ชอนมาจากมาเลเซียนะคะคุณนัทรูดี้มาจากอินโดนีเซีย
ใช่ปะเนี่ย
นัทรูดี พี่ซโบวิช
มาจาก
อันนี้มาจากโครเอเชียปะเนี่ย
มาจากรัสเซียโครเอเชียประมาณนั้น
โอ้ตายตายตาย
มี
โซโบวิชนะคะ
แน่
มีแฟนคลับมาจากยูเครนมีไหม
ปิด กำลังเดี๋ยวรอบหน้าน่าจะมีอันนี้มาจากวัดนะคะพี่ชีรวัตร อ่ะเป็นตามนี้ก็พบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยง
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
วัน สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะ
ับ